สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ มาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ การเตรียมบ้านหลังใหม่ให้ลูกแมว หลังจากที่คุณได้รอคอยมาเป็นเวลาอันยาวนานในที่สุดก็ถึงเวลาต้อนรับสมาชิกใหม่มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณ คุณเป็นกังวลหรือไม่ว่าลูกแมวตัวใหม่จะสามารถปรับตัวได้หรือไม่ เรามีข้อแนะนำในการช่วยให้ลูกแมวสามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆค่ะ ได้รู้สึกดีเหมือนที่เป็นบ้านของลูกแมวเองอย่างรวดเร็วค่ะ สิ่งหนึ่งที่ควรคำนึงถึงนะคะ คือลูกแมวของคุณเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่ลูกแมวคุ้นเคยทั้งการถูกแยกจากแม่แมว ถูกแยกจากพี่น้องในครอกเดียวกัน รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่คุ้นเคยมาตั้งแต่เกิดค่ะ โดยสิ้นเชิงแล้วนั้นเมื่อคุณรับลูกแมวมาใหม่ในระยะแรกนั้น คุณควรปฏิบัติต่อลูกแมวอย่างอ่อนโยน ให้ลูกแมวอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เงียบสงบเพื่อไม่ให้ลูกแมวต้องอยู่ในสภาวะตื่นกลัวแต่อย่างใดค่ะ ควรให้ลูกแมวได้สำรวจพื้นที่ที่สงบค่ะ และอาจปล่อยให้ลูกแมวเดินสำรวจรอบๆบริเวณบ้านใหม่ได้ค่ะ ในวันต่อๆไปเจ้าของคือผู้รับผิดชอบความปลอดภัยของลูกแมวนะคะ ควรเก็บสายไฟให้พ้นจากลูกแมว และสารเคมีต่างๆ ที่เป็นอันตรายต่อแมวควรเก็บให้มิดชิดค่ะ และควรดูบริเวณที่เป็นรั่วแหลมนะคะ ที่อาจเป็นอันตรายต่อลูกแมวได้ค่ะ ควรระมัดระวังอย่างเป็นพิเศษเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ